สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ Talkamerican by MsLingLingling นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรากศัพท์กันต่อนะคะ หลังจากที่หลิงเนี่ยก็คือละเลยมาสักพักนะ เราก็จะมา continuing กันดีกว่านะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหลิงขอเสนอรากศัพท์ง่ายๆคำหนึ่งนะคะ ซึ่งนั่นก็คือคำว่า bi bi นะคะสะกดอย่างนี้เลยค่ะ bi นะคะซึ่งจะหมายถึงคู่นะคะหรือว่า 2 นั่นเองนะคะโอเค เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์ที่มีคำนี้นำหน้านะคะ ซึ่งมันก็จะสามารถทำให้เราพอเดาได้ว่าคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยมันน่าจะหมายถึงอะไรที่เป็นคู่หรือเป็น 2 นั่นเองค่ะ เราลองมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค เรามาเริ่มจากคำแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นคือคำว่านี่เลยค่ะคำว่า biped biped นะคะซึ่งคำนี้เนี่ยจะหมายถึงสัตว์สองเท้านะคะหลิงจะบอกว่าจริงๆแล้วคำนี้มีรากศัพท์สองคำนะคำว่า bi แปลว่า2แล้วใช่ไหมจริงๆแล้วรากศัพท์อีกคำหนึ่งคือคำว่า ped ซึ่งจะเป็นภาษาละตินที่จะหมายถึงเท้านั่นเอง เพราะฉะนั้น biped นะคะจะหมายถึงสัตว์สองเท้าหรือว่าสิ่งที่มีสองเท้านั่นเองนะคะสำหรับคำที่สองนะคะตัวอย่างคำที่สองก็คือคำนี้เลยค่ะ bifurcate bifurcate นะคะเห็นไหมเป็นคำใหญ่คำยากนะแต่ว่าขึ้นต้นด้วย bi ปุ๊บเนี่ยหลิงก็พอเดาได้นะคะว่ามันจะเป็นอะไรเกี่ยวกับ 2 ซึ่งคำนี้จะหมายถึงแบ่งเป็น 2 ส่วนนั่นเองนะคะอีกคำหนึ่งนะคะคำนี้อาจจะเคยได้ยินกันแล้วนะคะนั่นคือคำว่า bi-weekly นะคะ bi-weekly คำว่า weekly เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นทุกๆอาทิตย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้น bi-weekly ก็จะหมายถึงทุกๆ 2 อาทิตย์นั่นเองนะคะต่อไปนะคะอีกคำหนึ่งคล้ายๆกันนะคะคำว่า bi-monthly นะคะ bi-monthly คำว่า bi ก็แปลว่า 2 monthly เรารู้อยู่แล้วทุกๆเดือนใช่ไหมเพราะฉะนั้น bi-monthly เนี่ยมันจะไม่ได้หมายถึงทุกๆเดือน แต่มันจะหมายถึงทุกๆ 2 เดือนนั่นเองนะคะหรือว่าเกิดขึ้นทุกๆ 2 เดือนนั่นเองนะคะหรือว่าอีกคำหนึ่งก็คือ biennial นะคะ biennial นะคะซึ่ง annual เนี่ยหมายถึงว่าปีละครั้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำนี้เหมือนกันเลย biennial ก็จะหมายถึงมีทุกๆ 2 ปีนั่นเองนะคะโอเคแล้วก็มาคำสุดท้ายนะคะคำนี้อาจจะยากนิดหนึ่งนะคะนั่นก็คือคำว่า bivalve bivalve นะคะคำนี้เนี่ย bi แปลว่า 2 อยู่แล้ว valve เนี่ยจริงๆแล้วคล้ายวาล์ววาล์วเปิดน้ำอะเนาะแต่ตรงนี้เนี่ยมันจะหมายถึงสิ่งที่มี 2 กีบนะคะหรือว่ามี 2 ลิ้นนะคะหรือว่าเปลือกนอกส่วนใหญ่แล้วหลิงว่าเขาน่าจะเอาไว้เรียกหอยที่มันมีฝาเปิดอย่างเงี้ยสองด้านนั่นเองนะคะเห็นไหมหลิงว่านะคือบางทีแล้วคำศัพท์ใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ทุกประจำวัน แต่ว่าพอเราเห็นว่ามันมีคำว่า bi อยู่ข้างหน้าหมายถึง2เนี่ยแล้วก็มีคำที่เราแบบพอเดาได้เนี่ยพอมันอยู่ด้วยกันเนี่ยหลิงว่าก็จะช่วยทำให้เราพอเดาได้นะคะว่าคำศัพท์นี้เนี่ยมันก็จะหมายถึงประมาณนี้นะคะโอเคค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลิงหลิงจะนำเอารากศัพท์มันจริงมันมีเยอะมากเดี๋ยวเราค่อยๆนำเสนอให้ทุกคนนะคะยังไงก็ฝากติดตามเรียนกันด้วยนะคะเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราเนี่ยท่องศัพท์แล้วก็จำคำศัพท์ได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะหลิงหลิงขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ